สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมีสเปรย์เซรั่มมาแนะนำค่ะ ตัวนี้นะคะนี่ Inkiss Magic Hair นะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าเป็นตัวโปรดของจ้านะตอนนี้เลย เพราะว่าเขาแบบ perfect อะมากๆทำไมต้องเป็นสเปรย์เซรั่มพี่จ๊ะคืออันนี้มันเป็นสเปรย์ปิดผมขาว ปิดผมบาง คนที่แบบหัวล้านอย่างของจ๊ะเนี่ยจ๊ะจะมีปัญหาคือตรงนี้ อันนี้คือตอนจ๊ะฉีดไปแล้วนะ นิดหนึ่งนะคะ คือจะมีเวลาจะรวบผมอ่ะ เนี่ย อย่างเงี้ยน่ะ เห็นปะหัวล้านเวลารวบผมอะไรอย่างเงี้ย เห็นปะ มีปัญหาจ้ะ แล้วคนที่แบบว่าผมงอกผมอะไรอย่างงี้ ตรงนี้ช่วยได้เลย และตรงนี้ต้องมีเซรั่มพี่จ๊ะ ก็คือว่าเขามีเซรั่มอยู่ในสเปรย์ด้วย คือวันนี้เราปิดผมบาง ฉีดปิดผมบางใช่ไหมคะ แต่วันนี้คืนดีคุณขาผมขึ้นมาด้วยค่ะ เพราะว่าเซรั่มทำให้ ผมเราขึ้น อ่ะ เดี๋ยวลองฉีดกันนะคะ เรียวๆนะคะ เนี่ย โอ้โห คือดีอ่ะคุณ นี่ ไม่ คุณ แต่มันจะแห้งยากกว่าสเปรย์ปกตินิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าของเขาเนี่ยเป็นธรรมชาติ เป็นออร์แกนิกค่ะ แล้วก็มีเซรั่มด้วยนะคะ ถ้าไม่ใช้ไดร์ก็ประมาณ 5-10 นาที แต่ถ้าใช้ไดร์ก็ประมาณนาทีกว่าๆก็แห้งแล้ว คืออันนี้ข้อดีที่จะชอบมากๆคือ 1 เลย ไม่ระคายเคืองหนังศีรษะ 2 ไม่แห้งค่ะ 3 ไม่ลอก และที่สำคัญคือกลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมมาก อันนี้คุณค่ะไปลองหาซื้อกันนะคะ ไปตำเลยจ้ะแม่ Inkiss Magic Hair นะคะ โห รสอะรสอะอันนี้สีน้ำตาลนะคุณ เดี๋ยวฉันไปไดร์ผมกันนะคะ บ๊ายบาย